สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เวิร์ดทุกคนทุกคนนะพี่น้อง วันนี้เฮาสิเขาไปบ้านนาคายเนาะ ไปอันนั้นเฮ็ดจัดงานดองซอย พี่แคทเนาะพี่น้อง เดี๋ยวพี่ชายเพิ่นขับรถมาเอาตอนนี้ก็นั่งกินกระแลม คนละกล่องละไม้
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ปากจะขึ้นแตก <laughs> จ้า
บ่เคยหนาแตกแล้วตัว
สบายดีเด้อพี่น้อง เดินทางไปนอนอยู่พุ่นเนาะคืนหนึ่ง
แม่
เพราะว่ามื้ออื่นเป็นงานแต่ง เราต้องลุกแต่เช้า งานแต่งฝั่งไทยครั้งแรก อืม อืมช่วยด้วยจ้ะ
อร่อย กินได้ได้ครึ่งหนึ่ง
แล้วกันนะคะ เอาไว้ปิดเบรกนี้เดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันกับ
ไปพี่น้องขอกันดู
อยู่บ้าน
บ้านเลย คนทุกคนกำลังมาหอเพื่อนเนาะเพิ่นกำลังจัด เพิ่นกำลังเกียมเนาะ เกียมสิจัดดอกไม้อีกเบื้อง
ก็เดี๋ยว
เพิ่นสุเฮ็ดสุควันอยู่นี่บ่
เขาสิเขาสิขึ้นไปนั่งอยู่หั่นบ่
อาม โตยังไง
มันเป็นเวทีอหย่างแบบ
อ๋อพานั่ง
พระนั่งบ่ อ๋อพระพระสิอยู่เทิงเนาะ โอ้งานแต่งอยู่นี่มีพระเนาะ
มีพามา
บ้านเฮาบ่มีพระแล้วเนาะ
เออบ่มีบ้านเฮา
บ้านเฮามีแต่หมออหย่างวะ
แล้วก็เจ้าสาวนั่งอยู่นี่แม่นบ่ก็จะว่าแล้วก็
เออเขาเห็น โอ้อยู่นี่มีพระนำเนาะ อยู่บ้านเฮา
แก่แล้วบ่หันความมาสิมาเบิ่ง
เอ๋แล้ว
แก่แล้วมันสิกระดาษดิน
ป้ามาใส่มืออื่นเนาะ
โอ้ยเอาทอดทอดแกงออกไปก่อน
เฮ็ดซุปหมูเบิ่งหั่นล่ะเฮ็ดซุปหมูเบิ่ง เฮ็ดซุปหมู
ปากเหม็นเฮ็ดจังไหน
เฮ็ดปากเหม็นเบิ่ง
เตรียมเครื่องเนาะกำลังสิเฮ็ด เพิ่นว่าถ้ามีเบียกเฮ็ดตอน
มือพร้อมลงเลย
แม่ ซื้อผักซื้อ ของมาเต็มๆเลย
ของเต็ม วัสิมา
ต้มมาจะสุกแล้ว
วัสิมาห่อข้าวต้มจนข้าวต้มสุก
ต้องไปเบิ่งข้าวต้มบ้านเพิ่นเนาะ
หุ่นอยู่ในเข่งหุ่นกับต้มแม่
มาสิมาบ่ทันตื่นบ่ทัน
บ่ได้
แบบแบบบ้านเฮาเลยข้าวต้มมัดเนาะ
ที่สะพาย
มาบ่ทัน ตื่นบ่ทัน
ตายไปมาให้ นั่นขนมอยู่นี่ขนมอยู่นี่ซึ่งขนม
โอ้
นั่นขนม นั่นนะ
โอ้เพิ่นเฮ็ดขนมเป็นขนมเหนนุ่มแหนบนุ่ม
โอ้โหนี่นี่กำลังสิต้มอีกนี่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 
โอ้ทุกคน ขนมแหนบ
ตอน
โอ้เฮ็ดลายเดี๋ยวเนาะเฮามาบ่ทันจับตอนห่อ
ถ้าจะจนหอแล้ว
ตัวจนบ่าย
ไปเดี๋ยวถามกันตอน เฮ็ดกินเฮ็ดอยากเนาะ
พวกตื่นสวย
เขาอยู่อ่ะ
อ้าวโมโหสิเฮ็ดหยังเนี่ยให้ไปล้างถ้วยอ่ะ
สิแล้วแล้ว ย่างไปร้านป่าอาจารย์
ล้างบานเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ล้างบาน
หาหมูเฮ็ดหมู
โอ้เพิ่นเฮ็ดหมู
ง่ายกัน
แล้วก็หมู
ย่างหมู
อ้าเพิ่นเกียมผักเนาะ เต็มๆเลยอุ้ยอุ้ย
ไป
ไปย่างหมู
อีเหี้ย
จะพากันหมุนไปหันหมุนได้บ่ละบาดนี้ได้
ได้อยู่
จอยอยู่
อ่ะไปเบิ่งข้างหลัง เป็นกงามเนาะ
เฮ้ยสิเป็นคนหับหลับหลอกใหม่ไหลหลอกใหม่สอนหนึ่งสิแต่งงานก็เคย
อ่าก็สมุนไป
ไปเฮามาเบิ่งเบื้องผู้ชายเพิ่นจะเฮ็ด หมูเฮ็ดงัวแบบคืออยู่บ้านเฮาเนาะ อยู่บ้านเฮาเบื้องนี่ก็มีผู้ชาย
เฮ็ดแบบเลี้ยงกับบ้านเฮาน่ะ
แม่ไอ้ซุปไปขวมือเขาจะ
ป้าเป็กเครื่องเขา
โอ้
แบบเดียวกับบ้านเฮาเลยเนาะสุก
เราสิเป็นร้านไผ่เนาะนี่เนาะ
มีเป็ก
เอาเบิดนี่โลดสองคน
ซอยจุเหรอ
บ่บ่อยากอยากอยากจะให้ทายเพิ่นนั่นจักบาทเนี่ยทายทายเพิ่นไว้เนี่ยนั่นทายเพิ่น
ใคร
นั่นนั่นนั่นเออเออ
เสื้อขาวเหรอเออเนาะก็บ่ค่าเนาะ
ปล่อยเขากดได้กดแชร์
ค่ะ
สบายดีเจ้าว่ะ
สบายดีค่ะ
เออ
ก็สำบายดีปานใดเพิ่นน่ะ
สบายทุกเลย
ซอยตัดตีนเลยจะเอาไปซอย
ตัดตัดทิ้งกันเนาะ
เบานะ
พี่น้องเฮาสิแกงเฮ็ดบดเนาะ งามงามเพิ่นซื้อมาตั้งแต่อันนั้น ร้านช่องเมกบ้านนี่บ่ คิดฮอดอีเมแล้วมากมาเฮ็ดอันนี้ แต่ว่าเราเห็นเขาพักแต่ว่าเขาก็ให้ยายวันซื้อมาให้ท่วงหนึ่งวัน
อืม
เลาะท่วงละร้อยพี่น้องอยู่ตะเขตอยู่สองเมกเนาะ แกงเฮ็ด น้ำยานาแซ่บแกงเฮ็ด
แซ่บแต่ว่าใครว่าบ่แซ่บ
อ่อนอ่อนเลย
ตอนนี้เฮาก็ซอยเฮ็ดชะอากับตำยานางเดี๋ยวแล้วนะพี่น้องสิแกงใส่ยานาง
แกงเฮ็ด
แกง
แกงสูตรบ้านเพิ่นเนาะ
แกงเฮ็ด
สูตรบ้านเฮาใส่ข้าวเบื่อ
หมดแล้ว
ให้มันขุ่นเนาะ
เอาว่าสมมติแตงมันไปขายข้าวน้องครับบ่ได้แล้วบัดนี้
มันเขียว กระตะใหญ่เนาะ
เพราะว่ามันมีทางเขาในเหือนนะแค่ว่าให้หมาหมาบ่ได้ที่ละเล็กมันเนี่ย แค่ว่าให้เอาออกท่อนนึง หาชายเข้ามาท่อนนึง
เฮ็ดเฮ็ด
เออนั่นนี่อะไรคือการแต่ว่า
อ่อน
เราก็สิใส่น้ำแต่ยานางลงไปเลยพี่น้อง
ก็ได้มันขา
ตำยานะกัน บ่ได้ใส่
สิได้จะได้มือเอียงใส่ ขั้นเอา
ก็จะเขียนขี้มือค่ะ
ได้แล้วใส่
ใช้สิไปหา
อุ้ย
ใส่ยานะบ่เข้าใจ
ฮะ
เขาเบื่อ
มันแกงอยู่เฮือนเพียงบ่ได้เธอใส่ยาทั้งยานางทั้งข้าวเบื่อ
แกงน้ำซื่อๆข้าวแกง แกงใส่ใบข้ามอ่อน
บัว บัวมังหันตัวหมูเอาไปใส่ในมังหันนี่เลย หัว ตัวตัวใหญ่ตัวตัวใหญ่ก็ขาตัวเขาไปไหนเห็นแล้ว
ตำผิด
เครื่องเฮาสิแกงนะพี่น้องสาวลาวแกงเห็ดอยู่ประเทศไทย
ใช่ของเพชรหรอ
อือพี่ใส่แล้วมาเผ็ด ทอดว่าสิเผ็ดอยู่บ่พริกอันนี้มันเผ็ดไป
เพชร
แกงนวดใส่ ข้าวเหนียวก็ได้ได้ติเอาข้าวเหนียวมาตำใส่ข้าวตัวหนึ่งเด้อ
ใส่อยู่ เดี๋ยวข้าวสิแกงเฮ็ดสูตรเพิ่นเนาะ
แม่
ใส่ข้าวเบื่อ
อย่าใส่หลายเด้อ
ว่าอยู่วัดมัน มันก็เป็นของนโยบายเป็นเดียวนะ
แม่เปิดแก๊สเห็นสีแกงเห็ด
อาหารพักพักกันแยก
ใส่เนี่ยเสียใหญ่ มันอย่างนั่นว่าหาบ่เห็นเลยนะ
เมื่อยเด้
เอาไปขางกันนะ
บอกบอกเคยใหญ่เดียวได้ว่าพักผ่อนเคยใหญ่รู้เด้ มันจะหายยังบ่หายผมบอกไปฟังก่อนตีสองว่าตีสองตีเข่า
ขนาดมาแล้วนี่
ใส่เห็ดเลยเนาะพี่น้อง มาโซซีมือแกงเห็ดอยู่ประเทศไทย
แสบบ่เจ็บบ่จ้าปกติบ้านเฮาแกงนี่สิใส่ข้าวเบื่อนำไปให้มันตัว
ใส่อยู่บ่สิงไข่พี่ใส่
บ่บ่ใส่หรอก
สูตรบ้านพี่ใส่นะ สูตรบ้านหนูบ่ได้ใส่
บ่
ใส่ข้าวเหนียวอะไรบ่ <laughs> สูตรอยู่บ้านเราต้องใส่ข้าว
สูตรสูตรสูตรข่อยใส่ข้าวเบื่อนำถ้าใส่ถ้าใส่น้ำยาต้องใส่ข้าวเบื่อ
สูตรอยู่บ้านหนูต้องใส่ข้าวเบื่อเนาะ
อืมก็บ่เฮ็ดสูตรนั่นค่ะสัน
บ่ถ้าข่อย
มาบ่ทัน
นี่แหละนี่แหละ
พี่พี่น้องเครื่องของเพิ่นเตรียมงาน ใส่ผักคะแยงแห้งเลยพี่น้อง
ก่อนบัดที่สอง
สายซิม
กูบหารจะมาคือบ้านตัวเองเนี่ยมันบ่เสียบ่ถึกปาก
อืม
แซ่บเลยบ่
หอมผักกระแยง อืมจะจะแซ่บเนาะ
ไอ้ซุ
ใส่ไข่มดแดงน้ำบ่เนี่ย
เอาถึง สิไปเอาอันนั้นถ้วย
โอ้แกงหน่อไม้ใส่
สูตรไทย
แกงเห็ดที่เมื่อเช้าตีบ
บ่ได้ใส่ข้าวเบื่อ
สุดท้ายบ่เนี่ย
เพิ่นว่าบ่ใส่ของก็บ่ใส่
เออแต่คือบ่แกงสูตรบ้านเฮาให้เพิ่นกิน
มันมาบ่ทัน
โอ้มันมาบ่ทันก็ได้คือกันน่ะบ่ใส่ก็ได้มันก็แซ่บคือกัน จะใส่หยังจะใส่สมมัน
บ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่เด้ใส่ของยานางมันสิใส่สม
แล้วเขาใส่ยานางนำบ่
แม่
แกงน้ำยานางอันนี้ค่ะ
โอ้
ถ้าใส่สมมันก็ก็เป็นแบบแกง
แกงสมเนาะ
ของบักคาเอาไปอยู่บ่ใบยานางเออใบ
บ่เอาไปหรอกใบขะแยงแม่ขะแยง
ใบยานางบ่ได้ว่า
แกงเห็ดบด
เอาสองถ้วย
แกงตอนมันแห้งๆหั่นนะ
แต่ว่าพี่ก็บ่ได้
เห็ดมาจากลาว
ยังเห็ดบดเอามาจากลาว
เอามาแต่สองเมก
คนลาวแกง เขาบ่ได้ปลูกติเนาะเห็ดนี่เนาะ
เฮ็ดธรรมศาสตร์
เห็ดธรรมชาติเลยเนาะ
ยามนี้เฮ็ดบดมันมันออกฝนตก
มันออกเนาะ
พอบ่
อืมอืมพอละ
ที่จะเอา
กินใส่พี่ใส่ มันทำปะ ไปไปไป
หาบ่วงบ่เห็นไอ้
บ่วงคือเอาสองอันนะสาว
หาบ่เห็น ที่ปิด ไอ้ซุกหาบ่วง
ฮะ
หาบ่วงบ่เห็น
พักขะแยงกัน พักขะแยงคือกัน พักขะแยงขะแยง
มาตีพี่เกม
มามาอยู่ด้วยกัน
ก็เหมือนป่ะ
บ่
พี่น้อง
อร่อยบ่พี่ใส่
กินข้าวเที่ยงแล้วตอนนี้
ตัก เสียจักยัง
เสียเลย เขาใส่สู้รถได้พี่ใส่
ใส่อยู่หรอ
พี่ใส่แล้วมากินสู้รถ
มากินพอดีว่ะ กินจ้า กินก็ได้
มันเป็นยังไงเธอเดียว
อืม
เสียบอยู่
แซ่บอยู่
ยังใส่สู้รถ
เสพน้ำสุด
นัวๆของสุดนั้น
อยู่อันนั้นเขาก็สิบ่ใส่ว่าแบบว่าร้านอาหารที่เอาไปนะ เขาก็ต้องใส่อยู่แล้ว
ใส่
เขาอาจจะใส่เนาะ
ใส่เบิด
ใส่อยู่แล้ว
โอ้
จักสิเห็นยัง
เรียบร้อย
สิเห็นยัง
ว่าแล้วมันมีเขา
ใส่ยาวๆเอาได้
ต่างใบก็ได้
อันนี้เห็นสุกอ่ะ
นี่เอ้ยมายัง
อันนั้นมาติกา
สาวรส
สับสับปะรด
แต่ว่า
อ๋อสาวรส
สับปะรด
โอ้ยไม่ได้
อยู่บ้านเอิ้นมาขี่กาเนาะ
แบบ
ตีกา
ไม่มีใครกินเนาะมีแต่ช่วงเรากิน
จะ จะเกิดยัง ได้พักแพ็คข้าวบ่ก้อยบ่หยัง
ก็มันแม่ครัว เออ
อ๋อให้แม่ครัวเฮ็ด
แม่ครัวเขาจ่ายเขาต้อง
อ๋อมันเฮ็ดหยังเด้อสะ
เรานั่งเด่นนี่นี่
นี่แต่นั่งเลย
จางตังหา
ไปจะหน่อยพาไปแดดอ่อนจะพาไปส้มไล่มัน
อยู่ไส
นี่ว่า
ไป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 กินเลย
ขวดมันเด้อไหนบ่พี่ใส่
กว่า
เขาขวดหรือว่าหยามนี่เขาขวดได้เนาะ
กวดได้กิโลสามบาทกว่าอย่างนี้
อยู่บ้านเฮาเท่าไหร่ จะเท่าไหร่
โดดละ
ที่ขี่มารถเห็นมาสี่พันเจ็ดเนาะ สามพัน มันสี่พันโอ้ยังไงครับ
ไปขับไป
เป็นฝัก
แม่ลองชิมมื้อที่แกงเห็ดเดา
เอาขึ้น กินแต่บ้าวบ้าวบ้าวเลยแม่เด้อ เอาแบบบ่แสบกับตีแสบเลย
ๆว้าวอร่อยมากสาวเราแกงให้กิน
หนึ่งสองสาม ว้าวอร่อยมากเลยนะท่านผู้ชม ยกโปนะแม่ยกโปนะแม่
อร่อยมาก
เออ มันแน่นี่แต่ว่าเนาะ
ฮะ
บ่แซ่บบ่แซ่บเอา
ตา
ซาซาติดถ่ายคลิปเนี่ยพี่น้องมาแกงเห็ดเด้อมาแล้วใส่ผักกระเทียม กระบอกลังๆนั่นตีแซ่บอยู่บ่แม่
แซ่บอยู่ขนาด
เขาใส่แบงนัวอะไรแล้วแม่ผมคือ
บ่มีข้าวเบื่อ
ทางนี้ก็ใส่ข้าวเบื่ออยู่บ่แม่บ่ใส่บ่ อยู่บ้านใส่เนาะ
แบบแกง
ใส่ข้าวเบื่อ
ใส่
อ่า บางบ่อนเขาก็บ่ใส่เลยหรือว่าใส่เบิดบ่
จักบ่รู้คือกัน
แล้วแต่บ้านเนาะกินบ่คือกัน แม่นใส่ผักติ๋วมันบ่มีที่ยามนี่ มันกำลังป่ง
บ่ทันได้ปรุงติ
มันกำลังหล่น
กินเลยกินเลย
เอา
เอาตังค์มานั่งใหม่
กินเลย
กินเลยกินเลย
ใครจะมันบอกหอนอะไรเนาะมันนี่
อ้ายกับสองยูทูบเขาจะมีคนเบิ่งนะเจ้าเด่นเด่นอึกกระถึกอยู่
เปล่าคือตะกี้มึงก็มีคนเบิ่ง
หนึ่งอาหารก็มีพี่ไส้นะนะเบิ่ง
เอฟ ซี ตัวยงว่ะอ่ะ
เปิดไว้อีตัวมันอยากมามีเงินใช่ไหม
มีจะได้มันถ่ายผิดแหละคลิปผม
ไม่ใหญ่บัวนึงเด้ บัวยังก่อนได้เงินอ่ะ แล้วก็เบิ้งเลยนะ
ผู้ใดโอ้ผู้ใดให้เงินน้องสาว
เออเมียบัวสนอน
สวนสวรรค์
เออสวนสวรรค์
แม่สวนสวรรค์
เห็นบอกเขาไปอยู่เมืองนอกเขาเห็นความลำบากมาก่อนนะเขาอาจจะเข้าไปตอนหน่อยมั้ง
เพิ่นมีแฟนเป็นคนจีนนะครับ
ไปอยู่หลายหลายหมองหมอง
นั่น
เป็นคนจีนอยู่แคนาดา
เอออยู่อเมริกา แล้วเป็นอันนั้น
กินข้าวกินข้าวอิ่มแล้วก็มานอนเนาะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเขามีหยังเห็ดพี่ใส่เพิ่น
มันมีแนวเห็ดเลย
จ้างแม่คั่วมาโดยเฉพาะให้มาล้างผักล้างนี่เนาะ ได้หรือบ่ติ
เฮ็ดพี่ใส่เรา
เดี๋ยวสิพาพี่เบิ่งพี่น้องไปเบิ่งหน้างานเนาะ อืม อันนี้มันหนาบ้านเด้อพี่น้องหนาบ้านพี่ไส้หนางานหนาบ้านพี่ไส้ อะไรพี่น้องคลิปนี้สาวอาก็สิได้ปิดไว้เพียงส่ำนี้เด้อจังไดก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปเนาะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อแล้วก็ติดตามเบิ่งมื้ออื่นเนาะพี่น้องแม่นงานแต่งเฮาสิได้ใส่ชุดลาวพี่น้องมื้ออื่น งานแต่งแต่ว่ามื้อนี้ให้เป็นมื้อจัดมื้อเตรียมนะพี่น้อง เฮาก็บ่ได้ซอยเวียกเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นจ้างแม่ครัวมาโดยเฉพาะ เป็นพวกผักพวกหยังก็จ้างแม่ครัวมา ล้างหรือว่ามา แม่ครัวเด้อพี่น้องเฮาก็สิบ่ได้เฮ็ดหยังสิพอได้เฮ็ดซอยเพิ่นแต่เด็กๆน้อยๆพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย บ๊ายพี่น้อง งามแฮง อันนี้แม่นเฮือนพี่ไซเด้อพี่น้อง